สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พี่ติ๊กมีเมนูประหยัดประหยัดแล้วก็ทำง่ายมาฝากทุกๆคนค่ะ เมนูที่พี่ติ๊กพูดถึงก็คือเมนูข้าวผัดข้าวโพดค่ะ มีใครชอบกินข้าวโพดบ้างคะ สำหรับพี่ติ๊กชอบกินมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะว่าข้าวผัดข้าวโพดของพี่ติ๊กจะอร่อยแค่ไหนและทำง่ายแค่ไหนค่ะ เริ่มแรกเลยเราต้องเตรียมส่วนผสมต่างๆให้ครบก่อนค่ะ คือเตรียมข้าวกล้องหุงสุกแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ เตรียมข้าวโพดหวานต้มสุกแล้ว เจ็ดสิบ กรัมค่ะ เตรียมหอมใหญ่หนึ่งหัวเล็ก ปอกเปลือกหอมใหญ่แล้วก็เอาไปล้างน้ำค่ะ แล้วเราก็เอาหอมหัวใหญ่มาหั่นเต๋าค่ะ เตรียมไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ และเราก็เตรียมกระเทียมสับหนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำข้าวผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อนค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปในกระทะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ข้าวผัดของพี่ติ๊กไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ตอนนี้เราก็รอให้กระทะและน้ำมันร้อนก่อนค่ะ พอกระทะร้อนแล้วและน้ำมันร้อนแล้วให้ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ แล้วเราก็ผัดกระเทียมจนกระทั่งส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ ใส่ข้าวกล้องสวยลงไปค่ะ ผัดข้าวและกระเทียมจนเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมใส่ข้าวโพดหวานค่ะ ให้ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนกระทั่งข้าวร้อนค่ะ นี่ขนาดข้าวผัดยังไม่สุกนะ ยังดูน่ากินขนาดนี้ ถ้าข้าวผัดสุกแล้วจะดูน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ ให้ใช้ตะหลิวพาส่วนผสมทั้งหมดไปไว้ที่ด้านใดด้านหนึ่งของกระทะค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่ไข่ลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวเจาะไข่แดงให้แตก และรอให้ไข่เซ็ตตัวเกือบสุกค่ะ เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวเกือบสุกแล้วให้ผัดไข่และข้าวให้เข้ากันดีค่ะ พี่ติ๊กปรุงรสข้าวผัดโดยใส่เกลือทะเลนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานให้เพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ ต่อมาก็ใส่พริกไทยดำนิดหน่อยค่ะ พี่ติ๊กใส่เนยลงไปประมาณสิบกรัมค่ะ เนยจะช่วยให้ข้าวผัดของเราหอมและอร่อยมากขึ้นค่ะ เมื่อปรุงรสข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดเร็วๆให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดข้าวโพดของพี่ติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูกันใกล้ๆค่ะว่าน่ากินไหม เดี๋ยวขอเวลาพี่ติ๊กตักข้าวผัดใส่ถ้วยหรือใส่จานก่อนนะคะ แล้วเราก็มากินกันค่ะ มีใครกำลังหิวข้าวเหมือนพี่ติ๊กบ้างไหมคะ พี่ติ๊กหิวมากเลยตอนนี้ มากินข้าวผัดกับพี่ติ๊กค่ะทุกคน